เดชบุญหนุนคำ ได้มาลำจนถึงที่ ก้าวขึ้นสู่เวที ไฟนีออนส่องหน้าขาวจ้าอลามแสง บนเวทีส่องแจ้งแสงส่องละอองสี รัศมีแผ้วพราวทอแสงประโลมไหล ภายในใจตันตื่น ออกมายืนดอกวาดทา สาดสายตาน้อลำแย้มโปรยยิ้มใส่พี่ชาย ขอโทษเด้อผู้เจ้าอาย ผู้มาทัศนาการ ฟังผลงานชาวคณะ บ่อนสิดำเนินเรื่อง เสียงบ่ดีอภัยบาง อภัยนางผู้ร้องแอว เสียงบ่แจ๋ววาดบ่ให้อภัยข้าผู้ว่าก่อน ฟังเด้อพ่อ ฟังเด้อแม่ ฟังให้มันสอดแจ้งสิฮู้บ่อนเบาหนัก เข้มหรือจางผู้ฟังมัก จั่งคอยติชมไว้ จาละในแต่เพียงนี้ ดีบ่ดีให้คอยเบิ่ง ให้ใสเลิงคือจั่งน้ำ เจริญขึ้นคู่สู่คน เออ พี่น้องเอ๋ย สำบายดี